ตัวยุ
ไม่ทำอะไร
วันก่อนเนี่ยไม่ทำอะไรน้องไม่ทำอะไรเราผมปีนขึ้นต้นเรียนอ่ะ เพื่อนมาตั้งค่ามาเพื่อขนาดนั้นเราอยู่
อันนี้ ข้างบ้านกี่ต้นครับเนี่ย
ข้างบ้านก็น่าจะ ผมว่า50 กว่าต้นได้
ตรงนี้เหรอพี่
จากตัวนี้ตัวนี้
แล้วน้ำไม่ท่วมเหรอลุง
น้ำไม่ท่วม
ดอกมาดอกมา
ไม่ท่วมนะนั้น
ระยะนี้
เลยผ่านนิดๆข้างล่างเนี่ยเลยผ่านนิดๆน้ำในรอบปีสักครั้งหนึ่งนะขึ้นมา
และนี่ต้องให้น้ำเยอะๆหน่อยนะครับเนี่ย ต้องให้น้ำเยอะหน่อย นะครับ โอ้นี่เราเจอไรแดงนะครับ นี่ มีไรแดงด้วยนะพี่สิทธิ์ ไรแดงเนี่ย
ใบแดงต้องฉีดไหม
นี่
ฉีดนะ
ใบร่วงหมดเลย
แล้ว โอ้ไรแดงต้องฉีดนะ
นี่ใบ อย่างนี้เลยใบหมองเนี่ยนี่
อ๋อ
ซีดๆหมองๆขาวๆเนี่ย
ไรแดงเหรอ
ไรแดงครับไรแดงเนี่ย
อ๋อ ต้องฉีดนะใช้
ต้องฉีดแล้วเนี่ย
อ๋อ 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 โอ้นี่ไรแดงนะ ใช่ไหม
มันจะมีตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆเดินเคาะ
อืม
ไม่เห็นตัวเดิน แต่ว่าเริ่มมีอาการแล้วแหละ
ลองเคาะ
เริ่มมีนะ
พี่เคยฉีดบ้างยัง
ไม่เคยฉีดไรแดงไม่เคยฉีด
นั่นน่ะใบไอ้นี่หมดแล้ว
ฉีดแต่แมลงทั่วไปอ่ะ
เนี่ยมันทำให้คลอโรฟิลล์มันเสียพอคลอโรฟิลล์มันเสียมันก็การทำสร้างอาหารของพืชมันก็ไม่ค่อยดี
อืม
เนี่ยใบซีด ถ้าเป็นหนักนี่ใบร่วงเลยครับ
อืม
ถ้าใบหนักนี่ร่วงเลย
ต้องซื้อยาฉีดต้องซื้อยาอะไรนั้น
ไรแดงโดยเฉพาะเลย
มันเป็นยาเฉพาะทาง
ครับ
ผสมเลยได้ไหม ผสมไปในไอ้ปุ๋ย
เนี่ยพี่นี่ดีบแล้วสิ
อ๋อ
โอ้นี่เต็มเลย
อ๋ออ๋อ
เนี่ย
นี่
มันเดินอยู่เนี่ยพี่เห็นไหม
อ๋อ
พี่บีนี่
เห็นตัวนี้เดินไหมเห็นไหม
อืมอืม
เนี่ยมันเดินอยู่นี่
อ๋อโอ้เดินเดินนะ
เห็นไหม
อ๋อนี่ไรแดงนะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ครับเนี่ยมันจะทำให้หน้าใบมันซีด
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ผมไม่เคยรู้จักนะไรแดงผมไม่เคยรู้เลยนะ
นี่เต็มเลยเนี่ยตัว
อ๋อ
นี่ตรงนี้เห็นตัวชัดเลยเนี่ย
อ๋อ อย่างนั้นต้อง
เป็นหนักไม่ได้เลยไรแดง
ไปซื้อแล้วต้องเข้าเดี๋ยวเข้าไปเอายาที่ร้านน้องพงมีใช่ไหม
ไรแดงช่วงนี้ มีครับผม
อ่า
ต้องสลับกลุ่มฉีดไรแดง ฆ่าได้เฉพาะไรแดงนะครับฆ่าแมลงอื่นไม่ได้
เป็นยาเฉพาะมัน
เฉพาะมันนะ
ครับ
ต้องผสม ผสมไปในปุ๋ยได้เลยนะ
ฉีดเดียวดีกว่าครับ
ทีเดียวดีกว่านะ
ฉีดใบอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เนี่ยมันยังดุกดิกดุกดิกอยู่เลยนี่พี่พงษ์มาดู
เน้นกำจัดวงจรครับ
อ๋อ
เดินเดินกันเต็มเลย
ใช่ตัวเยอะๆเลยตรงนี้ตัวเต็มเลยเนี่ยใบประมาณนี้แหละ
อื ม ร้ายนะตัวแดงๆนะ
ครับ ไรแดง
มันเข้าดอกด้วยไหม
ไม่ครับใบอย่างเดียว
อ๋อ
ใบจะเสีย
มันจะไปทำให้โครงสร้างการ สะสมอาหารการทำอาหาร
ใบเสียสังเคราะห์แสงไม่ได้ครับ
อืม อืม
โอ้นี่ก็เป็น
อืม
นี่ก็เหมือนกันครับเนี่ย
โอ้
ไรแดงเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะไม่มีใบเลี้ยงดอกร่วง
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเข้าไปพรุ่งนี้
ครับ จัดการไรแดงก่อน
อ๋อ
โอ้นี่ก็ใช่มาหมดเลย นะครับไรแดงช่วงนี้ไรแดงระบาดหนัก เยอะมาก
มันช่วงอากาศแบบนี้มันจะมีไรแดง
อากาศร้อนอากาศแล้งครับ
โอ้